โอ้ไฟประดับ เสาละ4ต้นนะครับ หลายเสามากครับพี่น้องครับโอ้ ทางเข้านะครับทุกทางเข้าเลยนะครับโอ้ เนี่ย แล้วว่าเจ้าภาพ ใจถึงมากครับผมเสาละ4หลอดเลยนะครับโอ้ ไฟปาล์มด้วย
สุดรอมอบพาย
วัดร่องมันเทศบริการเต็นท์โดมใหญ่เต็นท์โต๊ะเครื่องปั่นไฟไฟหมุนไฟประดับดนตรีเวทีแสงสีเสียงเครื่องเสียงชุดใหญ่ชุดเล็ก โอ้ไม่ธรรมดาเด้นี่ครับ สวยงามเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บางดำ Indy ด้วยแล้วกันครับผมนะครับ งานอะไรผมยังไม่ทราบนะครับเอามาเจอรถของเด่นนภาด้วยนะครับ แจ่มเลยนะรถเวทีของเด่นนภาครับเดี๋ยวรีวิวนะครับ แต่ว่าผมได้รับการทาบทามมาจาก ทีมงานเครื่องเสียงครับผม ทีมงานเครื่องเสียง OK and องอาจมิวสิกนะครับนี่ของเจ้านี้นะครับไม่รู้เขาตั้งเครื่องอยู่ตรงไหน อ่ะ ใส่นอเจ้าของเครื่อง นี่ไปใส่เบิด เจ้าของเครื่องไปไหนนอนี่ครับ เป็นสูตรน่าจะคล้ายๆกับสูตรดาวกระจายครับ เอา เจ้าของเครื่องนี้ไปไหน ผมหาเจ้าของเครื่องไม่เจอ โอ้เด่นนภาชัยของทาร์ปครับผม เอาไหนเจ้าของเครื่องเนาะ มา <laughs> หาเจ้าของเครื่องไม่เจอสักทีครับผม อิสระการดนตรีบุรีรัมย์ครับ โอ้สงสัยผมต้องเข้าไปเนาะเข้าไปข้างในดีกว่าครับผม ไฟประดับสวยมาก ครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนครับปิดเครื่องก่อน ปิด ก่อนปิดก่อน ปิดก่อน ยังไม่ทันได้สัมภาษณ์เลยจะเปิดให้ผมฟังแล้ว <laughs> มาอาจารย์ทีมงาน
โอเคมิวสิคครับ
โอเคมิวสิกอยู่บ้านไหน
บ้านน้องเจริญสุข
บ้านอะไรนะ
น้องเจริญสุขครับ
น้องเจริญสุขตำบล
ตำบลชุมแสง
ชุมแสงเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้เป็นโคมะค่า
อ๋อที่มาเปิดงานคือโคกมะค่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นงานบวชบ่
ใช่งานบวช
โอ้เจ้าภาพใจใหญ่มากเลย
อลังการครับผม
ไฟประดับนี่
ของบ้านรอบประเทศหมดเลย
โอ้เสากี่ต้นเนี่ยไฟประดับ
โอ้น้ำมันถั่ว
ก็เห็นแต่ใน YouTube บ่อยในช่อง
เขาดูบ่อยครับพี่
อ๋อครับผมครับผม
ทำงานอยู่ระยองดูให้ลูกชาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมก็ดูบ่อย
ครับ
ไปทางผมกับผมตีไปให้เลยนะ50 หลัก
50 หลัก ราคาเท่าไหร่ เหมา
รวมหมดนี้10,000
10,000 ทางเครื่องเสียงเหรอ
ใช่ ใช่
คุ้มแท้
ไม่ใช่พี่ปกติก็ 12,000ครับแต่ว่าก็
แต่อันนี้คือมาช่วย
รู้จักกันก็ลดให้2,000
อ๋อ เอาถ้าเอาแต่ไฟอ่ะ
แต่ไฟก็6,000
6,000
เครื่องเสียง4เครื่องเสียง4,000
มี ต้นปาล์มกี่ต้น
2ครับพันหนึ่ง
ต้นปาล์ม2 พัด 1
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟหลักประมาณ50ถึงไหม
โอ้โหบางกลัวครับ
กว่า50หลักหลักละ
ใช่เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าจุด ไอ้สี่แยกถึงสี่แยก แล้วก็สี่แยก
อ่า
สามแยกถึงสี่แยก
อ่า
ถึงสามแยก
อ่า
ครับ
อู้ หลักละ4หลอด
ฝั่งนู้น3ฝั่งนี้4
อ๋อ สุดยอดมากครับ
ก็เป็นงาน ญาติพี่น้องกันก็มาช่วยกันครับ
เอา ไหนตัวไหนขับอะไรบ้างแนะนำเลย
อันนี้ครับ ไฮ
ตัวนี้ขับเสียงแหลม
เสียงแหลม
ครับผม
อันนี้ครับ กลางครับ
ตัวนี้ขับกลาง
อันนี้โลเบส
ตัวนี้ไมโครติกตัวนี้เป็นเบสใช่ไหม
ใช่ครับผม
3แท่นบ่
ทีนี้แหละก็อันนี้แหละ
อันนี้
สี่ตู้ละล่างแต่ว่ามัน ไม่ได้นะพี่ว่า
ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้
เบสมันรวน
ก็เลยไม่ได้ใช้ข้างบนก็ไม่ได้ใช้
อันนี้มอนิเตอร์ครับ
เป็นมอนิเตอร์อ๋อครับผม
ครับผม
ก็ driver rack จะเป็น
ดีวีมาร์ค
DV Mark เนาะ
ใช่ครับผม
DP 26 Plus ครับผม
ใช่ครับ
mix เป็นของ Yamaha
ยามาฮ่า MG 12 XU
มาที่หน้าตู้หน่อยแล้วกันดูตู้ก่อน
นี่เป็นตู้ของ ช่างกุ้ง
ช่างกุ้ง
KT 118 จากปักธงชัยครับ
อยู่ที่ไหน ปักธงชัยช่างกุ้งปักธงชัย
อันนี้เสียงกลางเป็น Amazing ของช่างต้อม
Amazing ช่างต้อม
ก็ปักธงชัย ก็ จังหวัดโคราชคือกันนะครับแต่ว่า มันก็อยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยครับ
อ๋อเสียงกลางก็คืออยู่ในอำเภอเมืองดอกเสียงกลางเป็นดอกอะไร
ใช่ครับ 300S หมดเลยครับ
300S 12 นิ้วบ่
ใช่ครับผม
กี่ดอก
8 ดอกครับ
ไม่ตู้หนึ่งสองดอกบ่
ใช่ครับลูกหนึ่งสองดอก
เสียงแหลมล่ะ
ตั้งแหลมเป็นตองแปด
เสียงแหลมตองแปด ตู้ละ2 ดอกบ่
ใช่ครับผม
ดอกเบส
ดอกเบียด PR
PR
ไอ1,200 วัตต์
1,200 วัตต์นะ
แต่ว่าไม่ใช่จูจีธรรมดา
อ๋อเป็นตู้ธรรมดา
ครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือหมดที่เรามีแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งหมดชุดใหญ่
ไม่ใช่ครับปกติก็มีแค่แปดอันนี้อันล่างยืมเขามาเอาว่าเขาใช้ตู้คือกัน
อ๋อ
คือว่าเอามาจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มให้เขา
อ๋อ
<laughs> ครับ
เจ้าภาพจัดเต็มให้เจ้าภาพ
ก็จัดยืมให้ภาพ
อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียง เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหาเพลงก่อนครับเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์
พี่จ้า พี่จ้ามาลาโบ ไปท่องสวดบทพระธรรมตามคำสอน เพื่อทดแทน คุณบิดา และมารดา น้องขอวอน จงยึดมั่น คำสัญญา ค่ะสลับสับเปลี่ยนนะคะมาฟังผลงานเพลงแหล่ๆกันบ้างนะคะ คิดขึ้นมาน้ำตา ไหลรินร่วง แม่ยังอยู่คงยับยั้ง ทุกครั้งโป คงหายห่วงว่าใจ ไม่หมดมาแม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ ตอบแก่บ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมา หน้าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้ง ทั้งที่เที่ยวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวาน ขาดไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเลีย เลี้ยงลูกไว้ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง9 เดือนทั้งสายแค่สายใจ มันสายเดินแม่ยอมเชื่อลูกได้ ไม่ฟังเลย หยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ำเตือน แม่ไม่เหมือนแม่พระ ผู้อารีมาเติบโต ลูก มาเดิน กลางคนแย่ตีดา หน้าไปสีแม่ของฉันแม่ทาน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แม่ นิรันดร์ กว่าจะรู้ว่าแม่รัก พระเจ้าจริง จากได้คิดว่ามีลูกผูกรักมา เรารักลูกอย่างรักแม่เหมือนกัน กงกำนั้นกงเกวียน เปลี่ยนมนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่า คำปราศัย ขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้ ดีสังเวย ลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณพ่อแล้ว ลูกขอบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญที่ควรเกิดขอชดเชยให้แม่ทานกตัญญู ขอมาอีกหนึ่งผลงานเพลงขออนุญาตอาจารย์นะคะต่อด้วยสีกาสั่งนาคนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณสำหรับการแนะนำทุกๆผลงานเพลงนะคะ ขอมาผลงานเพลงแหลงๆสักผลงานเพลง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะ ทางโน้นเขาจะ sound check แล้ว ติดต่อเครื่องเสียงได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อได้ทาง Facebook ครับ
Facebook ชื่อ
อภิชนผู้ชุมแสงภาษาอังกฤษ
ครับผมเบอร์โทรล่ะ
0972033 ครับ 177
ครับ ครับผมมาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ